ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เออจะเลิกจะเลิกลูก
ครับครับวันนี้ก็ขอแนวทางของปู่เหมือนเดิมครับปู่งวดนี้
แล้ว เออปิดพัดลมแล้วเขาก็มาฮอดนั่นนะโอ้
อ๋อปู่เอารถไปซ่อมมาใช่ไหมครับปู่
เออ มันมันเรียนไป นี่นะเรียนไปบ้านโคกนี่ยังแหละทางออกไปทางอำเภอเดช
ครับ
ตากลับมาห้วยเกียกผู้มันมันขึ้นผิดปกติไหม
อ๋อครับปู่
ก็เลยจอดบาทนี่ไปเปิด เบิ้งฝากระโปรงทายม้วนๆออกไหม
อ๋อควันโขมงเลยบ่ค่ะ
อ๋อครับ
เออว่าบ้านดงงามนี่ที่นั่นน่ะบ้านหนองบัวบ้านดงงามนี่ ไปธุระ
ค่ะ
ป้าปูก็ไปเรียนกลับมาจังไดยังไหวเปิดฝากระโปรงขึ้นน้ำร้อนน้ำมันโอ้ยจนฟดเนาะ
อ๋อครับ
ออกไอมันม้วนเลยไงกะ
ครับปู่เอาเอาไปซ่อมมาแล้วใช่ไหมครับปู่
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
เจ็ดพัน
โอ้ครับทะเบียนรถปู่ทะเบียนรถมันออกเลขทะเบียนรถปู่ใช่ไหมครับงวดก่อน
เออ เพราะว่าฝันฝันว่าได้ล่างมันฝันว่าฝันเอะใจจ้าปูฝันว่าได้เอารถไปล่างทีนี้เดี๋ยวนี้
อ๋องวดก่อนใช่ไหมครับปู่
เอองวดที่มันออกเงินนะ
อ๋อครับ
ก็เลยบ่เอะใจก็เลยบ่บ่เว้าสู่ฟังนะนะ
ครับ
ไอ้ทะเบียนมันเก้าเจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อครับเก้าเจ็ดเจ็ดสี่
อืมค่ะ
อ่าฝันว่าได้ขับไปล่างฝันบ่บ่หูจักว่ามันสิเป็นเลขเป็นหยังจังที่นะก็เลยบ่เว้าเลยบ่เว้าให้เอ็ดมินฟัง
อ๋อ อ๋อครับปู่อุ๊ยเสียดายเนาะ
เออโดนเออเดี๋ยวโดนปูฝันเนี่ยว่ะ
ครับ
กันโดนฝันน่ะแม่นรวด
ครับปู่
บัดเออบัดที่นี่ปูก็มาฝันเลี้ยงเลี้ยงเดินทุดงเดี๋ยวบัดจังไดจังจังจังฝันเกี่ยวทำทำลงไปทุดงนึงอันน่ะ
อ๋อครับปู่
เออผีอยู่ปากถ้ำคุยกับพอว่าฝันในความฝันนี่แหละ
ครับ
โอ้ย ไปบ่มาล่าบ่ขอบจะมาอีกเด้อว่ากันเอา
อ๋อครับ
โอ้ยแม่นหยังน้อบ้านเนี่ยก็เลยนั่งคิดก็บ่ได้จุดธูปบอกหรอกว่า ตอนตอนที่ลงจากเขาลงมาน่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่ไปบำเพ็ญศีลอยู่ในถ้ำ
อ๋อครับ
แยกย้ายกัน
ครับ
ปัดมาปัดลงมาเพิ่นบ่ได้จุดธูปบอกเพิ่นซะ
อ๋อครับ
เออ ก็เลยว่า โอ้กันมาแบบนี้สีหลังอย่ามาเด้อไปบ่มาลาบ่ครอบกันจักหน่อยว่าจัน
โอ้ครับ
อันผู้เฝ้าธรรมนี่เป็นญาติมันผีบังบดญาติเป็นพระฤาษี
อ๋อ
ใส่ชุดขาว
อ๋อครับ
เออนั่งโคตมาดอยู่เอามือชี้
ครับ
กันไปบ่มาล่าบ่ครอบจะมาอีกเด้อว่าจันฝันเกี่ยว
อ๋อครับครับ
เออพ่อได้ฝันนี่ล่ะ
ครับปู่
เออไม่จังไดจังว่าบ่ให้ลูกให้หลานมาอีกป่วยว่าซั่นบ่ให้มาแล้วปฏิเมียก็บ่บอกกัน เกี่ยวของรักของดีจ้อนเมียบ้านบางว่าก็
อ๋อครับ
บ่บอกกันนะท่าน
ครับ
โอ้ย ลูกหลานเกิดไม่รุ่นละป่วย เออ มันกำลังเพ้อเพ้อฟ้าอยู่
ครับ
สมาธิกับพอดีไปไหนได้ปูจะถือโทษกดเชียงลูกหลานท้อก็เลยว่า
ครับ
เมื่อเพิ่นก็เลยว่า เออเที่ยหน้าเที่ยหลังกันที่มานั่น <coughs> เก็บขันหามาเด้อเก็บขันหามาว่ามาถวายมายกไม้มาบวงสรวงปูไม้กันนะ
อ๋อ ครับ
เออกันเก่งอีหลีให้มาไม่ดูว่ากัน
อ๋อครับ
เพิ่นเลยบอกเก็บดอกไม้ลูกว่านี่กุ้มฝันเด้
ครับ
เออเออพ่อฝันเกี่ยวทำที่พ่อไปนั่งภาวนาจิตนั่น
อ๋อครับ
แต่พ่อตาปะขาวนี่ล่ะคล้ายๆกับฤาษี
ครับ
มีเอ่อมีหนวดมีเข้ายาวคนนี้ล่ะ
อ๋อครับปู่
โอ้จังไหนพอจังมาฝันเกี่ยวเนาะก็เลย เอาอนุญาตบาดข้ามสวัสดีปูเลยว่ากันจะถือโทษบวกเคียงลูกหลานต่อลูกเจ้าก็ถึงการได้ปู
ครับ
เออไปเรียนในงานก็สอนลูกหลานแหน่เพิ่นก็เลยหัวว่าปันจ่อลา
ครับ
ในลิมิตฝันเราเลยหัวเออขึ้นเราเลยบอกว่าสันติมาบัดนี้เจ็บขันหามา
ครับปู่
เออ
อ๋อแล้ว
ดอกไม้หาคู่
ครับ
แล้วก็อ่าพระหวานพระหวานแปดแปดอย่าง แล้วก็พระหวานแปดอย่างเก้าอย่างกับกล้วยเด้อว่ากัน
อ๋อครับ
อ่าจำได้ครับเลย
ครับ
ดอกไม้หาคู่
ครับ
เออแล้วก็ แล้วก็แปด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 คู่นี่มันมัน พวกบริวารอาหารบริวารของของหวานของอย่างที่นะ
อ๋อครับปู่
เออแปดแปดอย่าง
ครับ
เออ เก้าอย่างนี่คือกล้วยหวีนึง
อ๋อครับครับปู่
เออเอากล้วยเอากล้วยมาให้หวีนึงเด้อระวังจี
ครับ
เออ นี่ล่ะปูก็ได้ ได้ความฝันทำนี่นะอันนี้ปูฝันเด้อ
ครับครับปู่
เป็นเออจากมันดิเข่าหรือมันจิเป็นยังไงล่ะล่ะเอ้ย
ครับ
พอก็หน่อยยึดต่อยใจอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นหยังคือว่าเขามันดูรู้แคบๆอยู่เดี๋ยวนี้
อืมครับปู่อัน
มันกล้าอหย่าง
พอจะได้โชคอันนี้ก็บางทีก็หลงลืมอย่างงี้เนาะปู่เนาะ
แมนโอ้ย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 ฝันว่าได้ล่างรถฝันเอะใจจ้าฝันบ่ได้เบิ่งหมายเลขทะเบียนรถ
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดสี่หมายเลขทะเบียนรถ
ครับโอ้ถ้าตัดเล่นก็จะถูกตรงๆเลยนะปู่
เออแต่มันเขาตัดนี่ก็จะได้อยู่
ครับปู่
แต่พอรถมันห่างเลยนะขี่มามันห่าง
อืมครับครับปู่
โอ้โอ้ยควนควนขึ้นอยู่หมอน้ำควนปุ๊บเลย
ครับ
โอ้เออจอดเป็นสองชั่วโมงไปแล้วเชียงเย็นจังจังแจ้เข้ามา
อ๋อครับครับปู่
จ้างจ้างรถอีอีแสนเขาแจ้เขามาหาสร้างเดียว
ครับ
ตลาดเออตลาดเดียตลาดตะลิ่นเดียว
อ๋อครับครับปู่
ค่ะ
ก็มองเลยทางรถไฟไปใต้มือเขานี่ที่มีร้านจอมรถคิวติดกับคิวรถวาลินเดา
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
โอ้
อืม
ยโอ้ยโอ้ยบนนี้หลายละเออบ่เป็นหยัง
<laughs> ครับแต่ว่ารถ
เออที่แก้รับบัดนี้ละ
ครับครับแก้ลำงวดนี้แหละครับปู่
เออแก้รับบัดนี้ละ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮส่วนส่วนตัวนี่
แต่ละพวกปันของ
ปู่ตีเป็นเลขไหมครับปู่
พวก ฮะ
ส่วนตัวปู่ตีเป็นเลขไหมครับที่เพื่อนมาบอกให้เอาขันครูไปไหว้เนี่ยครับ
พอว่าเราจะให้เป็นปริศนาแต่ว่าจะเป็น ในความคิดพอเนี่ยคือคล้ายๆกับคนบอกเลขนั่นแหละแต่ว่าเป็นปริศนา
อ๋อครับครับปู่
เออ
เพราะว่าเพื่อนบอกดอกไม้ห้าคู่แล้วก็ของหวานแปดอันแล้วก็กล้วยหนึ่งหวีอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
ของหวาน เออผม แมงของหวานนี่แปดอย่าง
ครับ
ไปหยิบใส่กระทงมาได้ให้ได้แปดกระทง
ครับ
กระทงน้อยๆนะเอามาบวงสรวงปูไม่ดู
อ๋อครับ
มากราบมาไหว้ไหมมาขอขมาดูว่ากัน
ครับ
อ่าของหวานเนี่ยได้แปดกระทง
ครับ
ดอกไม้หากูกับขันหานั่นแหล้วล่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็มาขันหากล้วยกับหวีนึง
ครับ
กล้วยกับมันเป็นเนาตีนี่มันก็เป็นเก้า
ครับ
อ่า
กล้วยหวีเดียวใช่ไหมครับปู่
กล้วยหวีเดียวเว้ย
อ๋อ
หวีเดียวหวีนึงน้อยๆก็บ่หลายดอกหวีหวีนั่น
ครับ
เออ มันสองหวี ปีหนึ่งเครื่องหนึ่งเจ้าหวีเจ้าว่าหวีแรกๆมันเต็มเลย
อ๋อครับครับปู่
อ่า
อืมถ้างั้น
อ่าติด
เหมือน
คนเลยว่าขอปั๊บขึ้นมาขอขมาใหม่เด้อ
ครับ
อ่ากันอยากได้อยากดีมาหากลับมาหาปูไว้ดูว่ากัน
อ๋อครับครับปู่
เออก็มีว่าตอนนี้ละต่อไปก็สิไปใช้มาใช้ให้กราบมาล่าบ่ายเด้อมันจังถือต้อง
อืมค่ะ
ครับ
ลาเอ้ยว่าจันบอกกับปูน่ะ
ครับ
ปูก็คล้ายกับลูกนางภาวนานบนบเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เออ
อืม
ก็บ่ได้บอกกล่าวอีหลีแน่ล่ะเอมิน
อ๋อค่ะปู่
เออฮอดมือลงพากันลงเลยแม่
ครับ
เออเจ็บบอกพดเอาหยังเอาบาดเอาหยังเอากาน้ำห้อนแล้วกันลงเลย
อ๋อครับ
ฮอดบ่ได้บอกกับเราแจ้งเพิ่น
ครับปู่
เอออันนี้ก็ผิดอยู่ดอกว่า
อืมครับแล้วปู่ตีตีเป็นเลขได้ไหมครับปู่
บัดเพราะ เออเจ้าผู้ พ่อก็ได้ตีเป็นเลขแล้ว
อืมปู่ตีเป็นตัวใดค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้พ่อจะตีเป็นเลขพ่อจะตีเก้าแปดสองมา
เก้าแปดสอง
982
เออเก้าแปดสองเพราะว่ากล้วยมันสองหวี
อ๋อกล้วยมันสองหวี
เออ ตีสองเลยนั่นน่ะแล้วก็มาเก้ากล้วยเก้ากล้วยเก้า
ครับ
เออ
อืมเก้า
ของหวานแปด
ครับ
แปดกระทงกับแปดอะแปดเป็นเป็นแปดแล้ว
ครับ
ก็เขาหยิบกระทงน้อยๆหนึ่งแม่ล่ะ
ครับปู่
ให้ได้ ให้ได้แปดอัน
อ๋อครับ
นี่ละพอเลยจะตีเป็นเลขเก้าแปดสองนั่นเอง
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
แล้วเป็น
อย่าลืมจดเด้อ
แล้วเป็นห้าแปดเก้านี้ได้ไหมครับปู่เห็นปู่
แต่เป็นไปได้อยู่
ครับเพราะว่าเพื่อนบอก
ห้าแปด
เพราะว่าเพื่อนบอกขันครูห้าห้าห้าค่าขันอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เออห้าแปด อ่าแต่ขันหามาแต่ว่าขันหาเนี่ยมันป้าพ่อก็คิดอยู่แล้วว่าหาขันหานี่มันที่มาบังบ่หรือจังไหนพอเลย <coughs> หานี่อาจจะบัง
อืมครับ
เออที่ดูชัดๆนี่มันคือถ้วยเก้าสองหวีกับสอง
ครับ
ค่ะ
ของหวานของข้าวกับแปดพอแล้วจิตีเป็นแปดเก้าแปดสองล่ะ
อ๋อครับครับงั้นเอาเอาตามปู่ก็ได้ครับ
เออเพราะว่าขันหาเนี่ยคือบัง
ครับปู่
เออเพนจิบังวันมันก็
อ๋อครับครับปู่
เออที่ตัวนี้เน้นเนี่ยพ้นที่เน้นนัก
ครับ
ที่ของหวาน แล้วก็กล้วยสองหวี
ครับ
หวีกล้วยเนี่ยกล้วยนี่มันมันตายตัวเยอะแล้วมันคือว่ามันมันเป็นเก้า
โอ้ครับ
เป็นเก้าเพื่อพอจะตีเป็นที่
ครับ
เออเก้าแปดสองนี่ละล่าง
ครับครับปู่เก้าแปดสอง
เออ
อืมก็คือนานๆนี่ปู่จะฝันทีใช่ไหมครับ
เออนั่นนั่นฝันฝันนั่นก็ฝันเกี่ยวรถ
ครับ
โอ้ยผ่นบ่ได้โอ้ย เอาไปล่างเนาะครับไปล่าง
ครับ
ไปให้อู้ก็ล่างให้เพิ่นเพิ่นเอะใจจ้าเพิ่นสลางใจว่าป้ายทะเบียนรถ
ครับ
รถเจ้าของนี่
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกญาติโยม
ครับ
อ่าบ่ได้บอกผู้ใดฟังคือ
อ๋อครับ
ไอ้เจ้าว่าได้ไปล่างรถซื่อๆ
ครับ
ค่ะ
เออมันบ่เห็นเลขเห็นเบอร์จักพอจะวางไหนแล้ว
มาทะเบียนรถอีหลีเนาะค่ะปู่
อ๋อครับ
เออจะว่าพอจะกี่กี่ไปยังไงนะมันบ่ฮู้
อ๋อปู่ไม่ได้บอกญาติโยมไม่ได้เล่าสู่ญาติโยมฟังเลยใช่ไหมครับปู่
บ่บ่ได้เล่าบ่ได้หยังเลย จนกระทั่งว่าฉันแต่งงานแล้วเวลา
อ๋อ ครับ
พระเจ้าย่างไปเบิ่งลงลงรถพอจอด โอ้ยพระเจ้าห้องว่าดัน
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปูปูฝันบ่ว่าสันฝันอยู่แล้วฝันได้เสียร่างมันไงครับเสียร่าง เปลี่ยนเป็นแก่แก่ข้างหนึงบ่ดังดังข้างเดียวเปลี่ยนแก่น้ำเบิดเจ็ดพัน
อ๋อครับปู่
ว่าครับเปลี่ยนหมอน้ำครับเปลี่ยนสายหมอน้ำอีหยังล่ะความแอกับเปลี่ยน
อ๋อครับโอ้ซ่อมเยอะเลยเนาะปู่
ค่ะ
โอ้ยมันมากว่าสายอันสายล่มสายทอล่มแอกันหนูกัดขาดเบิด
อ๋อครับปู่
<laughs> ก็เลยก็บอกให้ช่างเออเปลี่ยนรุ่นหลายเลยก็กันอันไหนบ่ดีก็เปลี่ยน
ครับ
แล้วก็เอาคอมมาถอด แล้วก็มาซ่อมเปลี่ยนลูกปืนปืนไอ้หมอคอมมัน
ครับ
คอมแอร์
ครับปู่
ว่ามันเลยเบิดหลาย
อืมครับปู่
อ่า
ครับปู่อันของผีแม่ลูกอ่อนนี่ให้งวดก่อนให้มาตัวไหนนะหกหกเจ็ดบ่แปดหกเจ็ด
แต่ว่า
หก
แปดหก
แปดหกเจ็ด
จับจำได้บ่ว่ามันไหนงวดก้อนตัวไหนวะ
งวดก่อนให้แปดหกเจ็ด
เพิ่นให้แปดหกเจ็ดค่ะ
แต่ว่าไม่ได้กลับหัวครับปู่มันหกเจ็ดเลขมันออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับ
เจ้
แต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนให้มาแปดหกเจ็ดครับปู่
ถือว่าล่ะ
ถ้าถ้ากลับหัวก็จะถูกอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้กลับครับปู่เสียดายมากเลยครับ
โอ้ตัวนี้เจ้
ครับ
มันบอกเมื่อใดของเพ่อก็จำบ่ได้เลย
บวกโค้งสุดท้ายครับปู่
งวดงวดมันมันเปิดไอ้ร่างร่างหัวเลขบ่หรือจังไหน
ครับโค้งสุดท้ายเลยครับที่ว่าบอกแปดหกเจ็ดครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้จำได้แล้วบาด
ค่ะ
ที่ว่าอืมปูให้ไปแปดหกเจ็ดนั่นบ่
ครับปู่
อ่า
เพิ่นบ่มาบอกอีกบ่ค่ะ
แต่ว่ามิจุลาบัดนี้มิ
อ๋อ
มิมิเดียว
อ๋อครับ
สงสัยท่าใกล้ๆมื้อบ่จักเนาะค่ะเนาะ
อืม
เออจะเบิ่งโค้งสุดท้ายมันมันสิมาว่าจังไหนแต่ว่า เอาของพ่อนี่ไปเล่นเจ้าฟันนี่ที่ที่ที่ฝันเกี่ยวกับปันคำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เออกับตาผาขาวเนี่ย
ครับ
อ่ะพ่อก็ว่าตัวนี้แหละล่ะตัวนี้
ครับปู่
อ่าสองไอ้เก้าสองแปดเนี่ย
ครับ 982 ใช่ไหมครับปู่
เออเก้าแปดสองหรือตัวเนี้ยแล้วแต่ญาติโยมคนดีครับ เอาดอก
ครับ
ไอ้คนกลับแน่
ครับปู่
อาจจะเป็นหกก็ได้
ครับ
เก้าเนี่ย
982 แล้วก็เป็น 682 อย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
หกแปดสองสี่
ครับ ก็คืองวดก่อนผีแม่ลูกอ่อนให้มา 687 มันยังออก 987 เนาะ <laughs> 8 867 อย่างเงี้ยมันยังออก 97 อย่างงี้ได้นะครับผม
เออเออก็โอ้เสียดายอยู่เนี่ยเนาะเขาบริการเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมเสียดาย
แต่ว่า ผีผีแม่ลูกอ่อนก็ยังบอกแม่นอยู่เหมือนเดิมนะครับปู่ รอดูเพิ่นก่อนก็ได้เนาะรอบหน้า
แต่ว่างวดนี้บ่เห็นมาบ่เห็นมาเกี่ยวพันเลย
ครับ
แต่ก็อีกบ่แน่อาจจะเป็นโค้งจุดท้ายเฮา
อ๋อ ครับ ครับปู่
อาจจะเป็นโค้งจุดท้ายก็ได้
ครับ
แต่ว่าเอาเรียกอยู่ในถ้ำนี่ไปเรียนน้องเมืองก่อน
ครับ ปู่ปู่ได้เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงหรือยังครับปู่
ค่ะ
ยังอยู่เขาก็สิเว้าให้ฟังนี่ล่ะเขาก็สิลงคลิปเนี่ย
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ ครับปู่
พอบ่ไปลงใจแน่เอมิน
ค่ะ
ลงคลิปเมื่อพอบ่ไปลงไปทั้งจีนเลย นอกจากช่องของเอฟบินแล้วก็แล้วเลยกันเอฟบินบ่โทรมาพอก็บ่บ่ลงวันดอก
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับปู่
เออ
ครับ
คนก็คอมเมนต์มาบ่ไม่เป็นไรปู่มันใกล้เคียงเสียดายแต่ไม่ได้กลับหัวกันแล้วกัน
ครับ ครับปู่
เขาก็โทรมาหลายอยู่เนี่ยให้กำลังใจอยู่
ครับปู่
ค่ะ
ก็คือเขาก็ยังตามแนวทางปู่กันอยู่ครับงวดนี้
เพราะว่าเคยเข้า 3 ตัวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
เออโอ้ยอดเข่าให้อีกนี่แม่งวันนี่
ครับ
ค่ะ
ไอ้พ่อก็ได้ได้ภาวนา
ครับ
อยากให้ลูกให้หลานเบิดนี่เบิดกินละ
ครับปู่
ก็ได้ สิเป็นห่วงน้ำทุกเมื่อนี่
ครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูของผีแม่ลูกอ่อนเนาะปู่เนาะโค้งสุดท้าย
เออคงสุดท้ายเบิ่งแม่หลวงมันสิมาว่าจังไดอีก
ครับ
เออมีเลยว่าบ่บ่บ่เกี่ยวเข้ามาบาดนี้วันนี้
ครับ เดี๋ยว
เออมีคนคอมเมนต์เข้ามาบ่ล่ะล่ะ
ครับ ขอ ขอแนวทางปู่กันเยอะอยู่ครับปู่
โอ้ยเจริญพรทุกผู้ทุกคนเด้อลำด้วยเด้อล่ะเอ้ย
ครับ ครับ
พอก็หยิบพยายามดึงให้ได้ละไป
ครับ
ค่ะ
เมื่อถึงงวดนี้ก็งวดหน้าก็ยังมีอยู่หรอกสักมือนึงตละ
ครับ
มันจะต่ำอยู่
ครับ
เดียวเนี่ย
ครับปู่
เออ มันจะตามที่สามตัวอยู่
ครับปู่
แต่ว่ามันจะใบเสียดายป้ายทะเบียนรถนี่แล้ว
อืม ครับปู่
โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ย
แต่ว่าไม่แน่
ฝัน มันล่าง
ครับ อาจจะตามงวดนี้แหละครับปู่
งาน
เพราะว่าปู่ไม่เคยฝันสักทีเนาะ
ค่ะ
บ่เคยฝันแม่โดนโดนๆฝันทีนึง
ครับ
เออกันโดนโดนๆแล้วมันเป็นเลี้ยงรถใช่ไหม
อืมแม่นเลยแม่นบ่ค่ะ?
ครับ อืม
เป็นเลี้ยงเลย
ครับ
ลูกเอ้ย
ครับปู่
เนี่ยแต่เบื้องวันนี่พอฝันเกี่ยวกับธรรมเออ เขาไปนั่งสมาธิอยู่ในธรรมมันปฏินี้มาบ่บอกเพิ่นนี่
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ก็เลยมาเขานี่ล่ะพอก็เลยมาฝันเกี่ยวกับธรรมเนี่ยไอ้เว้าจู้ฟังนี่เลย
ครับ ครับปู่
นี่ละแต่มันเข้ากับเขาตัวนี้ละ
ครับผม
แต่มันเข้าแล้วพอจะจิตไปขอขมาลาโทษเพิ่นนี้ล่ะบัดเนี่ย
โอ้
ค่ะ
ครับปู่ครับ
ไปแนวผู้เดียวไปแล้วก็ขับรถไปไว้ตีนผู้แล้วก็ย่างขึ้นเลย
อ๋อ ครับปู่
บ่ไกลบ่ไกลเด้
ครับ
เออ
ครับผม ท้ายคลิปเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มาก ๆ นะครับผม สำหรับแนวทางความฝันวันนี้เนาะ
ค่ะ
เอาเอาเอาเจริญเจริญพรทุกผู้ทุกคน
ครับ
ค่ะ
เด้อ
ครับ
ขอบคุณมากๆ
ญาติโยม
สาธุครับปู่ครับ
ค่ะ
ร่ำด้วยร่ำด้วยเอาเอา
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ลึกลับนะคะ 982 นะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ